เออพี่รู้จักพี่อู๊ดมานานยังคะ
ก็เป็นน้องสาวแท้เลย
แท้ๆเลย
อืม
พ่อแม่เดียวกันไหม
พ่อแม่พ่อคนละพ่อแม่เดียวกัน
เออพ่อคนละพ่อแม่เดียวกัน
จ้ะ จ้ะ
แล้วเขา พี่อู๊ดเขามาอยู่ที่นี่นานยังคะ
นานแล้วก็เหมือนว่าแต่ ก็เหมือนว่าเกิดที่นี่แหละมันเกิดที่นี่แหละ
แล้วบ้านตรงนี้เขามาซื้อได้ยังไงหมายถึงว่าเขามามีที่ได้ยังไงเห็นบอกว่าจริงๆก็ระเหเร่ร่อน
อืมใช่เห็นเร่ร่อนไปเข้าไป ทีนี้ บ้านตรงนั้นนะเข้าค่ายที่ให้งานหนึ่งเขาเอาเอางานแค่สามพัน เขาก็เลยเก็บตังค์ไว้เขาก็ซื้อเขาก็ซื้อมาว่าลูกเขาโตแล้วเขาก็ไม่ต้องเร่ร่อนแล้วเขาเป็นคนเก่งอืมเขาเป็นคน
อืม
รับผิดชอบทุกได้ทุกอย่างลูกเขา
เคยเห็นแฟนเขาไหมคะ
เคยเห็นแฟนเขาแฟนที่คุยแฟนนะ
ตอนที่เขา
แต่ก่อนเขามีที่อยู่ตรงเนี้ยเขามีที่
แล้วก็ก็ทิ้ง
ก็ทิ้งไปแฟนได้
นาอูดไป
ทองในทองสามเดือนทองได้สามเดือนที่แฟนเขาทิ้งไป
อืม
เราก็ทิ้งไปก็ กลับมาคนหนึ่ง กลับมาเขาก็กลับไปต่อเขาก็ไม่มาอีกเลยตั้งแต่นั้น
อืม
แต่เขาก็ไม่ได้ส่งเสีย
ตอนที่เขาตอนที่เขากลับมานั้นเอ่อนาอูดคลอดลูกยัง
คลอดแล้ว
แล้วก็รู้แล้วเป็นลูกแฝด
รู้แฝดเขาก็รู้
ก็กลับมาดูแล้วก็ไม่มาอีกเลยไม่ติดต่ออีกเลย
อืม ไม่มาอีกเลยเขาก็ไม่ส่งเสีย
แล้วนาอูดเขาเคยทำตัวแบบอ่อนแอไหมเคยแบบ
เขาก็บางครั้งเขาก็น้อยใจอย่างเงี้ยอืมก็ไม่ธรรมดาพวกทิ้งใช่ป่ะมีลูกแฝดเลี้ยงคนเดียวก็ธรรมดาแต่นี้เขาเป็นคนอึดพี่อุดน่ะ เขา อึดมากเลย
ที่ว่าอึดนี่อึดยังไงคะ
อึดแบบว่า เลี้ยงลูกตัวเองได้ ในลำแข้งลำขาตัวเองอย่างเงี้ยแบบว่าเลี้ยงลูกตัวเองได้เงี้ย
ด้วยตัวเอง
อืมเขา
เขาทำงานอะไรบ้างวันวันหนึ่งเขาลำบากไหมคะ
เขาขุดมันเขาขุดมันทุแท้ใครจ้างอะไรเขาก็ไปทุแท้เขาให้บอกขอให้จ้างเขาอย่างเดียวเขาก็ไปได้ทุกอย่าง
อืม ทำทำทุกงาน
ทำทุกงานไม่เลือกงาน
มาขอความช่วยเหลืออะไรพี่บ้างไหมคะ
ไม่เคยขอ แต่เคยมาเคยมาว่า ไม่มีข้าวสารหุ้งอืมเพราะว่าที่บ้านฉันทำนา
อืม ค่ะ
ไม่มีข้าวสารหุ้งเขาไปเล็กพี่ก็ยืมข้าวสารฉันบอกไม่ต้องก็ยืมหรอกตักเอาไปเลย อืมเราก็สงสารพี่เขาเลี้ยงลูกคนเดียวก็สงสารเขาบอก ก็ให้ไปจริงๆเขาก็ใช้ลูกเข้ามาเอามาก็ยืม
อืม
เขาไม่ข้อเขาก็ยืมยืมบอกไม่ต้องก็ยืมหรอกเอาไปเลย
กี่ร้อน กี่เหน็บหนาว อยากเป็นดาวลอยบนฟ้าไกล ทุกทมทับ